ทำไมอยู่ดีฉันเปิดกระเป๋าวะ
เออเธอเปิดกระเป๋าไงอะ Not this one เอ้านกมาเกาะ
ไม่รู้
อ๋อกด I กด
ฉันทำไม
ทุกคนอย่าถามฉันดิฉันเล่น
I
<laughs> ดิฉันเล่นจอย
<chuckles>
ทำไมอะ
ช่วยด้วย
เกิดอะไรขึ้น
คนป่า
<laughs>
มันวิ่งได้ไหมกดอะไรวิ่งอ่ะ
กดชิปกดชิป
ไม่
ใช้จอย
กดชิป เหรอ
ขวัญค้าใช้จอย
กดอะไรวิ่งอ่ะ
เฮ้ยเออมันกด L เปิดไฟแช็กได้ด้วยนะ
กด L
กด L
<laughs> สู้ๆนะ
<laughs>
โยนของทิ้งไงอ่ะ
กด G <laughs>
ขอบคุณนะ เฮ้ยได้แล้ว
กด G ใช่ไหม
ไม่ใช่ อย่ากด
<laughs>
G เลย
เฮ้ยกูกูกะก้ามากูกูกะก้ามา
อุ้ย อุ้ย กูฆ่าตัดหน้ากระต่ายไปเลย
แบบหนาแบบหนาไม่ใช่อะไรนะกูหยิบขวานอยู่
มันกด1 2 3 4ได้นะเฮ้ย <laughs>
กูกดไม่ได้ เฮ้ย
เอา <laughs>
ไอ้เหี้ยกูเพิ่งเพิ่มไฟไอ้สัตว์
ก็ผิด
ไอ้เหี้ย คืนนี้เราไม่ทำอะไรกันจริงด้วยอ่ะ
<chuckles> เราทำอะไรทั้งนั้น <chuckles>
มือใหม่ หัดตั้งแคมป์
ไว้
โอ้อ้าว
อะไรอะ โอเค ไม่เป็นไรคนเราผิดพลาดกันได้ เหมือนกู
เหมือนเมื่อกี้เลย อะไรเกิด
<chuckles>
ชีโนตมาทุบกองไฟทิ้ง กูเพิ่งจุดไฟ
Hungry find something to eat
อ้าวเฮีย
เดี๋ยว <laughs>
ไอ้ลาลิลินหยุดโยนเกม
ก็ทำแบบในหนังอ่ะที่เขาโยนไม้ยิงปลา
อืม
ยิงไม่ได้เหรอ
<laughs>
วันนี้อยากกินนกว่ะ
อ่ะลอง
ยิงดิ เห็นนะ
เอาอีกเอาอีกเอาอีก
เออ
เอ้ย
เราขอกินได้ไหม
อย่าเหยียบไฟนะ
อ้าวโอ้ยร้อนร้อนโอ้ยโอ้ยยีดอกไฟไหม้โอ้ยเฮียไฟไหม้
เอาเอาเอา
โอ้ยไฟไหม้กู
<laughs> มีคนออนไฟ
โอ้ยโอ้ยโอ้ยก็มาดิ ข้ามมาดิข้ามมาดิ เข้ามานี่เข้ามานี่เข้ามานี่
อะไรอะไรอะไร
ไหนวะ ทำไม
อ้าว
ไหน
ตัวข้าไฟไหม้
ทำไมติดไฟ
ไหนบ่อน้ำอยู่ไหนวะ
ลงเออบอกไปไหนแล้ววะ
เอ้าบ่อน้ำเอ้าไอ้เหี้ยบ่อน้ำหาย
นี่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 
ไฟดับแล้ว
ไฟกูดับละไฟกูดับละไฟกูดับละ ไฟกูดับละขอบคุณนะขอบคุณนะ
อุ้ยไอ้เหี้ยคนป่า ฮัลโหล ฮัลโหล welcome ฉันว่ามันเห็นฉันแล้วแล้วมันกำลังจะมาหรือเปล่า
จริงเหรอ
ป้า ฉันยังไม่อยากบวกตอนนี้อุ๊ย
เดี๋ยวนะแล้วอะไรคืออยู่ไกลๆอันนั้นคืออะไร เหมือนเห็นสัญลักษณ์อะไรไกลๆ เฮ้ยเหมือนจะเป็นคนอันนั้นคือขวัญข้าวหรือคนป่าเอาดีๆ โน้ตคนป่า ไปไปกันเถอะ
ช่วยด้วย ช่วยด้วยอ้าว
ยัง <laughs> มีสอง
อุ้ยข้างหลังข้างหลัง
ใช่ ให้ไวเลย
คนป่าเยอะมาก
อ๋อมันเยอะเพราะมันตามฉันมาไงไม่ต้องพูดเลย
โน้ตยังอยู่รอดปลอดภัยอยู่เหรอ
ยังรอดอยู่แต่ว่ามันมีคน เอ๊ะ
ก็มีแค่ฉันแหละ
มันหนี มันหนีไปละคนป่ามา3
เอา
ล้านคนโอ้จะตายจะตาย
ผมมาช่วยแล้วผมมาช่วยแล้ว
<laughs> เข้าของกันเข้าของกันทำไมคนป่ามันเยอะจัง
เรื่องค้าเป็นไรอ่ะ
ครับเป็นยาเอื้อตาย
โอ้ยเชี่ยแล้วมันจะมาตามกูต่อกูจะมาช่วยกลายเป็นกูผู้สบาย
ดีช่วยดู <laughs>
เอ้ยมึงขำเหี้ยอะไรคนป่าไอ้สัตว์ไม่ตลก
อุ้ย ตกใจ
โน้ตข้างหลัง
เห็นละ เข้าใช้ขวานได้นะ
กูไม่มีขวานไอ้เหี้ย
<laughs> ตายแล้ว
เฝ้า แคมป์ศพกูไอ้สัตว์
<laughs>
คนป่าไม่ไหนวะเฮียมันกูกัน
วะ วะวะ
ไอ้สัตว์
ไอ้เหี้ยของกูอย่างเยอะเลยสัตว์อย่ามายุ่งกู กูกะกะ
อิชอิช
กูกะกะมันมาจากไหนวะไอ้สัตว์
ใครแม่งตีกูวะ
<laughs> ยังมีอีกเหรอ ยัง
เอ้า
เหี้ยเรียกกูเหลือ
ไม่หมดอีกเหรอ
ไอ้เหี้ยมันเอ้า
หนึ่งไอ้สัตว์
เอานี่ไงเจอหมีแล้วเจอหมีแล้ว
กูตาย
เอาหมีล้มหมีล้ม <laughs> ชุบหมีชุบหมี
บอกแล้วไปอยู่ในเครื่อง
กดกิน
โอ้ย
บินอุ๊ย
เฮีย
กดกินยาเม็ดได้นะ
กูโดนอะไรอ่ะ
กดไงอะกดไงวะ
ใครทำเหี้ยอะไรอ่ะอุ๊ยนี่ไงชุบกูด้วยแล้วกัน
กูกะกะ ไอ้เหี้ยขนลุกเลยสัส
<laughs> แบกศพขึ้นมาทำไม <laughs>
เหี้ยออกไปสัตว์เกมเหี้ยอะไรเนี่ย
ไอ้เหี้ย
ข้างหลังข้างหลังข้างหลัง
เมื่อไหร่จะเช้าวะ
<laughs> อุ้ย โดนเพื่อนตี
โน้ตรู้ไหม
หืม
ตอนนั้นที่เราบอกว่า <chuckles>
<laughs>
ใครมันตีเราอ่ะ เรารู้แล้ว <laughs>
<laughs> <laughs>
ตอนนี้เรารู้แล้วตอนใครตีเราไม่ใช่คนป่าด้วย
อุ๊ย
<chuckles>
<laughs>